โอ้สามปีแล้วค่ะเพิ่งเห็นดอกค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลยฉีดโชยเบาๆนะจ๊ะ ติดดอกออกผลแน่นอนดอกไม่ร่วงค่ะโอ้โห ดอกออกผลแน่นๆอีกครั้งค่ะ โอ้ดอกก็เหนียวขั้วก็เหนียวค่ะเพื่อนจ๋านี่จับขั้วได้เลย นี่ นี่เลยนี่ดอกนี่สลัดก็ไม่หลุดค่ะโอ้โห สูตรนี้ดีมากๆดูผลงานเลยค่ะจากต้นโทรมๆนี่สามปีแล้วค่ะตอนนี้ติดดอกออกผลแล้วเพื่อนๆดู โอ้ฉีดพ่นเลยค่ะ มะนาวติดดอกดีผลดกนะคะมะนาวมีน้ำแน่นอน โอ้ส้มโอค่ะลูกใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆดูสิติดดอกแล้วดอกไม่ร่วงเพื่อนๆก็จะได้เห็นผลอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะ โอ้โห โอ้เพื่อนๆดูค่ะปีนี้ส้มโอดกมากๆมีหลายลูกค่ะโอ้เป็นสิบกว่าลูกเลยค่ะเพื่อนๆดูโอ้ทุกจุดค่ะ โอ้ติดดอกดีติดผลแน่นๆอย่างนี้ค่ะโอ้ด้านในด้านในก็มีค่ะเพื่อนๆดูฉีดพ่นสูตรนี้เลยดกๆแน่นๆไม่ต้องรอนาน ผักกินใบค่ะฉีดพ่นเลยนะคะฉีดพ่นบนใบใต้ใบอู้คะน้าสีนวลแข็งแรงกำจัดไข่หนอนผีเสื้อได้ด้วยนะคะ หามาปลูกกันนะคะทุกคนมะละกอปลูกง่ายนะคะเคล็ดลับอยากให้มะละกอดกๆนะคะฉีดพ่นสูตรนี้ตั้งแต่ตอนช่อดอกเล็กๆเลยค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นเลย มะละกอดกๆดอกแน่นมากๆเลยค่ะผลพริกค่ะโอ้โหก็ผลสวยเม็ดใหญ่กันอย่างนี้เลยค่ะทุกคนโอ้พริกก็ใบเขียวสมบูรณ์แข็งแรงมากๆโอ้สูตรนี้เห็นผลจริงค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรแบบง่ายๆค่ะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะดอกเพียบผลดกมากมายค่ะแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอมดแมลงเพลี้ยเยอะมากๆค่ะแถมสูตรนี้ยังป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
สูตรเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะต้นโทรมๆกลับมาเขียวงามติดดอกออกผลอีกครั้งจ้าอันดับแรกเลยนะคะเป็นเปลือกไข่นะคะแคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการนะคะระเบิดรากตึมเร่งใบเร่งยอดกันอย่างง่ายๆค่ะเป็นผงซักฟอกนะคะกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราทางดินได้ด้วยผงซักฟอกเช่นกันนะคะไข่หนึ่งฟองเครื่องดื่มชูกำลังและน้ำปลานะคะเมนูที่ต้นไม้พืชผักต้องการนะคะน้ำปลาค่ะที่ผลิตจากปลากระตักหรือปลาไส้ตันน้ำปลาค่ะมีแร่ธาตุสารอาหารครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมค่ะ
ผลดกลูกใหญ่เกินคาดด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะน้ำปลาจ้า
อุปกรณ์ครบแล้วค่ะมาเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะ เตรียมน้ำสะอาดมาเลยนะคะหนึ่งหรือสองลิตรนะคะ เพื่อนท่านไหนมีน้ำซาวข้าวใช้ได้เช่นกันนะคะ เตรียมสิ่งนี้มาเลยจ้าเป็นน้ำปลานะจ๊ะ นี่ต้นไม้พืชผักต้องการค่ะเร่งเขียวเร่งใบเร่งยอดเร่งดอกเร่งผลนะคะ เราใส่น้ำปลาลงไปค่ะ หนึ่งช้อนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่ลงไปเลย อันดับต่อไปค่ะเป็นเปลือกไข่ค่ะแคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการป้องกันดอกสลัดหลุดร่วงนะคะ ยอดตึมดอกเพียบ ใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน บี สิบสอง สูงนะคะ มะเขือมะนาวดกๆกันอย่างง่ายๆเราใส่ลงไปสองฝานะคะ และอันดับต่อไปค่ะสวนไหนนะคะต้นไม้ต้นไหนมดหนอนแมลงเยอะนะคะเจอเชื้อราค่ะแม่ก้อยขาใบจุดใบด่างค่ะเราใส่ผงซักฟอกลงไปค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะกำจัดมดหนอนแมลงมดคันไฟได้เด็ดขาดมากๆ ใส่ลงไปเลยค่ะกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงได้ดีมากๆค่ะแล้วคนให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วเราก็ใช้ได้เลยจ้า
เสร็จแล้วค่ะมาดูวิธีใช้เลยนะจ๊ะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรนะคะเราใส่ลงไปนะคะอยู่ที่ประมาณนะคะหนึ่งแก้วนะคะเพื่อใส่น้ำลงไปด้วยนะคะหนึ่งแก้วเช่นกัน
แล้วก็ ใส่สูตรนี้ลงไปเลยเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆ แก้อาการต้นที่โทรมๆกลับมาเขียวงามติดดอกออกผลอีกครั้ง แล้วค่ะเราก็ใช้เลยค่ะจะฉีดพ่นหรือราดรดนะคะตามสะดวกเลยค่ะสูตรนี้เห็นผลจริงค่ะ ดอกเพียบดอกแน่นนะคะกำจัดเพลี้ยไฟไรแดง อย่างง่ายๆเลยค่ะพริกก็ผลสวยผลดกสีแดงโอ้โหเปล่งปลั่งกันอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆปลูกพริกไม่ได้กินนะคะสาเหตุเกิดจากเจอเพลี้ยไฟไรแดงเขามากัดมากินด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลยแล้วก็ใบจุดใบด่างค่ะเจอเชื้อราค่ะนี่จุดๆด่างๆนี้เด็ดทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยจากต้นโทรมๆค่ะกลับมาติดดอกออกผลสะพรั่งเต็มต้นแน่นอนสำคัญค่ะเพื่อนๆค่ะตรงไหนคะแม่ก้อยขาทางดินค่ะ เชื้อโรคเชื้อราเยอะนะคะเราก็ราดรดสูตรนี้ค่ะ ลงดินเลยจ้ะ รดเลยหรือฉีดพ่นได้เช่นกันจ้า
แม่ก้อยพาเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่สูตรนี้ง่ายที่สุดประสิทธิภาพสูงเห็นผลชัดเจนค่ะ
แรกนะคะเป็นไข่นะคะไข่เป็ดไข่ไก่ได้หมดเลยนะคะเปลือกไข่ค่ะเครื่องดื่มชูกำลังจ้าและน้ำปลานะคะ
ฮอร์โมนไข่
ที่ง่ายที่สุดค่ะไข่หนึ่งฟองค่ะโปรตีนและแคลเซียมที่ต้นไม้พืชผักต้องการต้นโทรมๆปลูกมาหลายปีแล้วไม่ติดดอกออกผลใช้สูตรนี้เลยค่ะ โอ้ไข่แดงเยอะมากค่ะเปลือกค่ะเขาขยำใส่ลงไปเลยจ้ารักษาขั้วดอกดีค่ะเพื่อนๆค่ะเปลือกไม่ต้องทิ้งนะจ๊ะท่านไหนนะคะตามเปลือกไข่ไว้ค่ะแม่ขาใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนจ้ะแล้วก็ตามด้วยนะคะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังใส่ลงไปนะคะสองฝาจ้า อันดับต่อไปเลยค่ะใส่ลงไปเลยจ้าของดีจริงค่ะคือน้ำปลาเลยนะคะใช้แทนผงชูรสหรือน้ำปลาร้าค่ะเพื่อนๆจ๋าและธาตุสารอาหารครบนะคะเร่งเขียวเร่งใบเร่งยอดนะคะผักกินใบค่ะใบเขียวใบใหญ่ใบสวยนะคะไม่ว่าจะเป็นผักสลัดผักคะน้าต่างๆค่ะได้เลยค่ะพริกมะเขือมะนาวค่ะโอ้เพื่อนๆใช้น้ำปลาเลยค่ะเราใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะสองช้อนเลยค่ะ ผลดกผลใหญ่ผลสวยผลไม่เน่าผลไม่ร่วงนะคะสูตรนี้เลยค่ะฮอร์โมนไข่สำคัญมากใส่น้ำปลาลงไป สองช้อนค่ะแล้วเราก็ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ โอ้สูตรนี้เหลือเชื่อมากๆเห็นผลจริงค่ะฮอร์โมนไข่สูตรพิเศษเลย พริกดกเต็มต้นกันอย่างง่ายๆแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งค่ะฮอร์โมนสำคัญมากใครปลูกกล้วยไม้ไม่ออกดอกสักทีปลูกกุหลาบค่ะไม่ออกดอกเลยค่ะแม่ขาสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอเค เสร็จแล้วจ้าทำเสร็จแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะสูตรนี้นะคะผสมต่อน้ำสิบลิตรหรือยี่สิบลิตรได้เลยนะคะน้ำที่เพื่อนๆเห็นยี่สิบลิตรนะจ๊ะ แล้วก็แบ่งครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ง่ายๆอย่างนี้เลย
สูตรนี้ค่ะเราใช้ทุก สองสาม วันหรือสัปดาห์ละครั้งนะคะดีมากๆค่ะ
และเราก็ใส่ค่ะสูตรไล่แมลงที่เราทำนะคะเพื่อนจ๋าใส่ลงไปเลยหนึ่งแก้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปราดรดหรือฉีดพ่นได้เลยค่ะโอ้ผักกินใบค่ะใช้ได้เลยจ้า แล้วก็ราดรดลงดินด้วยนะกำจัดมดแมลงกันอย่างง่ายๆแก้อาการพืชใบเหลืองจุดด่าง ทำให้พืชกลับมาสวยงามออกผลแน่นๆอีกครั้งค่ะ โอ้ดอกก็เหนียวขั้วก็เหนียวค่ะเพื่อนจ๋านี่จับขั้วได้เลย นี่ นี่เลยนี่ดอกนี่สลัดก็ไม่หลุดค่ะโอ้โห สูตรนี้ดีมากๆดีเลยค่ะ ไม้โชว์ใบค่ะบอนสีค่ะแทงหลอดเก่งสีสวยใช้เลย โอ้โหพริกใบหงิกใบงอมากโอ้โหเจอมดค่ะเจอมดเจอแมลงเจอเพี้ยไฟไรแดงไรขาวแมงวีขาวยาสูบค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นเลย โอ้มะลิค่ะออกดอกเพียบเลยค่ะอากาศร้อนหน้าแล้งอย่างนี้ค่ะไม้ดอกออกดอกดีค่ะแต่เพื่อนๆต้องใช้ปุ๋ยสูตรนี้และให้น้ำถึงนะคะนี่ ฉีดพ่นเลยดอกมะลิแน่นอนไม่ต้องรอนานค่ะแล้วก็สำคัญอยากให้เขาออกดอกไวๆนะคะตัดแต่งกิ่งนะคะแล้วจุดที่ปลูกมะลิควรจะเป็นจุดที่โดนแดดค่ะเพื่อนๆค่ะแดดเช้าจะดีมากๆโอ้ผักกินใบค่ะใบใหญ่ใบเขียวไม่มีอาการใบเหลืองนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะราดรดลงดินหรือฉีดพ่นค่ะ ได้เลยจ้า โอ้โหระพาค่ะใบใหญ่ใบงามพืชใบใหญ่โตเร็วค่ะไม่มีอาการใบหงิกใบงอค่ะเพื่อนๆค่ะ ฉีดพ่นสูตรนี้เลยบนใบใต้ใบมะกรูดค่ะงามมากๆแตกยอดแตกใบใหม่ได้ดีมากๆเพื่อนๆดู โอ้โห ยอดใบใหม่เพียบอย่างนี้นะคะ แตกยอดใหม่อย่างนี้เพื่อนๆต้องดูแลเป็นพิเศษเลยค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะ เพื่อกำจัดหนอนผีเสื้อนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็น ไข่เม็ดเล็กๆค่ะ ไข่หนอนผีเสื้อนะคะ เพื่อนๆฉีดพ่นเลย ไหนที่ด่างนี้นะคะ มีโรคมีแมลงนะคะ เพื่อนๆเด็ดทิ้งเลยนะคะ อ่าอย่าปล่อยไว้ที่ต้นค่ะ ก็จะเป็นภาระกับต้นค่ะ เด็ดใบทิ้งเลย นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหทุกคนโอ้เพียแป้งมดค่ะโอ้โห ยัวเยียยัวเยียอย่างนี้เลยค่ะเห็นอย่างนี้อย่าปล่อยไว้ค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ กำจัดมดกำจัดเพี้ยแป้งเพี้ยไฟลายแดงโอ้โห มดหนอนแมลงที่ดื้อๆสูตรง่ายๆโอ้ฉีดปุ๊บ เห็นผลปั๊บกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้ เห็นผลจริงไม่ต้องรอนานทำใช้เลยค่ะทุกคนเพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะอู้ยอดส้มโอค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่มีหนอนผีเสื้อมาแล้วค่ะเพื่อนๆอย่าปล่อยไว้ค่ะ เราก็ใช้สูตรนี้ค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนค่ะ กำจัด หนอนแมลงแก้อาการใบหงิกใบงอ คือสูตรนี้เขาจะทำให้ ไข่หนอนแมลงหรือตัวแมลงค่ะเขาไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ค่ะเพื่อนค่ะพ่นเลย บนใบใต้ใบนะคะฉีดพ่นเลย ทุกช่อเลยค่ะพริกแตกกอเป็นพุ่มสวยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยฉีดพ่นตั้งแต่ตอนดอกเล็กๆนะคะจนติดผลนี้นะคะแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งมีแมลงวันทองมาเจาะผลพริกนะคะแล้วก็ฉีดไปที่ใต้ใบอย่างนี้ด้วยนะคะทุกคน โอ้พริกสวยมากๆฉีดพ่นเลยค่ะทุกคนสูตรนี้นะคะเพื่อนๆราดลงไปเลย โอ้มะนาวติดดอกออกผลถล่มทลายอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนสลับกับฝนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ